สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่ Home Review เจาะลึกคอนโดบ้านกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพค่ะ
อย่าลืมนะครับ พบกับเราสองคนได้ทาง Home Buyer Guide ที วี สถานีเพื่อคนซื้อบ้านและคอนโด ผมสุเมธสุขมงคลครับ
และแนววรวิตาจันหุ่นค่ะ จะเจอกับพวกเราได้เป็นประจำนะคะ ทั้งทาง YouTube นะคะที่ Home Buyer Guide ที วี อย่างที่พี่เมธบอกไว้นะคะ แล้วก็รวมทั้งทาง Facebook Fanpage ด้วยนะคะ เข้าไปที่ home dot co dot th และถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนไหนตอนนี้กำลังชมพวกเราไลฟ์กันอยู่นะคะ ในวันเสาร์ สิบโมงครึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะซักถามข้อมูลต่างๆนะคะ ผ่านพวกเราตอนนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะให้คำตอบกับทุกๆข้อมูลที่คุณผู้ชมสนใจเลยค่ะ
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับที่จอดรถคอนโดเมืองแนน เพราะว่ามีแฟนเพจของ
อืม
home dot co dot th เยอะเหมือนกันนะสอบถามมาเพราะว่าไปซื้อคอนโดเมืองไว้แล้วก็มีปัญหาที่จอดรถ
ค่ะ ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าในเรื่องของการจอดรถเองเนี่ยเขาก็มีเรื่องข้อกฎหมายอะไรต่างๆกำหนดเหมือนกันใช่ไหมพี่เมธ
ใช่จริงๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครเราเนี่ยก็จะมีกฎข้อบังคับของกรุงเทพมหานครเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมอาคาร เวลาก่อสร้างเนี่ยแหละว่าจะกำหนดไว้ว่าในพื้นที่อาคารเนี่ยจะต้องมีพื้นที่จอดรถเท่าไหร่
ค่ะ
ข้อแรกก่อนเลยนะ ข้อแรกเนี่ยสมมติถ้าเป็นอาคารชุดเนี่ยเขากำหนดไว้เลยว่าถ้ามีพื้นที่ห้องเกินกว่า หกสิบ ตารางเมตรขึ้นไปเนี่ยบังคับเลยว่าต้องมีพื้นที่จอดรถหนึ่งคัน
อ๋อ อย่างนี้ถ้าสมมติว่าเป็น ร้อยยี่สิบ ตารางเมตรก็ต้องมีสองคัน
ถูกต้อง ทีนี้ปัญหาคืออะไรไหม
อือฮึ
ห้องคอนโดปัจจุบันเนี่ยเขาดีไซน์กันเนี่ยมันไม่ถึง หกสิบ ตารางเมตรแล้วไง
เออ ก็นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไปเข้ากฎอีกข้อหนึ่ง เขากำหนดไว้ว่าในพื้นที่อาคารรวมเนี่ยถ้าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยกำหนดให้มีที่จอดรถหนึ่งคัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าแนนมีพื้นที่อาคารรวมเท่าไหร่ก็เอา
อ่าฮะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ หารเศษของ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยให้คิดเป็นหนึ่งปัดเป็นหนึ่งคัน
อ๋อ
อ่า พอจะตามทันไหม
อ่า
อ่าพี่ยกตัวเลขให้ฟังนิดนึงนะ
ค่ะ
สมมุติว่าเป็นคอนโด แปด ชั้น เขาจะกำหนดไว้ว่าคอนโด แปด ชั้นในเมืองเนี่ยจะมีพื้นที่รวมของอาคารไม่เกิน หนึ่งหมื่น ตารางเมตรถ้าพื้นที่อาคารรวม
โอ
หนึ่งหมื่น ตารางเมตร แล้วเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ หารเนี่ยจะได้ออกมาที่
ค่ะ
แปดสิบสอง คัน
แปดสิบสองคัน
ใช่ ถ้าพื้นที่พักอาศัยอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ตารางเมตรเนี่ยแล้วแนนมีไซส์ห้องเล็กๆก็คือ ยี่สิบห้า ตารางเมตร เอา ยี่สิบห้า ตารางเมตรหาร หกพันห้าร้อย ตารางเมตรเนี่ยจะออกมาที่ สองร้อยหกสิบ ห้อง
โอเคอะถ้าอย่างนี้พอจะเห็นภาพแล้วก็คือ สองร้อยหกสิบ ห้อง จะมีที่จอดรถอยู่ประมาณ แปดสิบ คัน
แปดสิบสอง คัน
แปดสิบ กว่าคันใช่ไหม
อ่า
ถ้าเฉลี่ยออกมา สองร้อย กว่า จอดได้ แปดสิบ กว่าคัน ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ประมาณ
ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าสมมุติว่าบางคอนโดเนี่ยที่ถ้าเกิดเป็นห้องขนาดใหญ่จำนวนห้องก็จะน้อยลงถูกไหม หรือว่าให้พื้นที่ส่วนกลางเยอะขึ้นเปอร์เซ็นต์จากพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยจาก
ใช่ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น ห้าสิบ หรือหกสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ปั๊บเนี่ยก็เท่ากับ พื้นที่พักอาศัยจะน้อยลง แล้วเป็นห้องขนาดใหญ่ด้วยเนี่ยก็จะทำให้เมื่อเอาจำนวนห้องเนี่ยมาหารกลับไปที่ตัวของพื้นที่จอดรถแล้วเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นทันที
อืม ค่ะ แน่นอนนะคะ อธิบายมาขนาดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาทำความรู้จักนะคะกับโครงการที่น่าสนใจมากๆค่ะ วันนี้นะคะมาทำความรู้จักกับโครงการคุรุธานี ไพรเวซี่ บางพลัดจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเจ็ด ซึ่งโครงการนี้จุดเด่นเลยก็อยู่ตรงที่ห้องขนาดใหญ่พิเศษเลยนะคะ พร้อมกับที่จอดรถที่มีให้มากถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ที่สำคัญที่พี่เมธบอกไปค่ะ ราคาเนี่ยยังอยู่ในระดับของห้องสเปคทั่วๆไปเลยด้วย
เรียกว่าน่าสนใจมากๆ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดวันนี้เลยนะคะกับ Home Review ของเรา แต่ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ location ในย่านนี้กันก่อนนะคะ ในช่วงของ Location Review ค่ะ
Location Review สนับสนุนโดย ชวนชื่นแกรนด์เอกชัยบางบอน บ้านเดี่ยวพร้อมคลับเฮาส์เริ่ม ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท โทร หนึ่งหกสองสอง
ช่วงของ Location Review นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักในย่านของจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเจ็ด กันหน่อยดีกว่านะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะก็คือที่ตั้งของโครงการคุรุธานี ไพรเวซี่ บางพลัดจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ก็สำหรับโครงการนี้ค่ะ เขาตั้งอยู่ที่ถนนสิรินธรนะคะ อยู่บริเวณใกล้ๆกับแยกบางพลัดค่ะ ซึ่งในการมาเนี่ยจริงๆก็มีจุดสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือว่าซอยที่จะเป็นทางเข้าของจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเจ็ด เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นซอยที่อยู่ติดกันเลยกับ Office Mate นะคะ คือขับมาถ้าเห็น Office Mate แล้วเนี่ยเลี้ยวเข้ามาเจอเลย แล้วอีกจุดนึงที่สังเกตง่ายกว่านั้นก็คือว่า Office Mate ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกันกับห้างตั้งฮั่วเส็ง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวิ่งมาเห็นตั้งฮั่วเส็งอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ยสังเกตเตรียมเข้าซ้ายมาได้เลยนะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาในซอยเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะเข้ามานิดเดียวจะเจอเลยนะคะ ซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเจ็ด ก็เลี้ยวเข้ามา พอเลี้ยวเข้ามาแล้วเนี่ยก็สังเกตได้เลยนะคะ บริเวณของซ้ายมือก็จะเจอโครงการตั้งอยู่เลยค่ะ
อือฮึซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเจ็ด เนี่ยถือเป็นซอยสำคัญของย่านนี้นะแนน ที่ตั้งโครงการแม้ว่าจะอยู่ในซอยจรัญ หกสิบเจ็ด เนี่ยแต่เนื่องจากว่าซอยจรัญ หกสิบเจ็ด อย่างที่แนนบอกเนี่ยจะอยู่ทางด้านของถนนสิรินธรขาเข้า
ใช่ค่ะ
ซึ่งซอยจรัญ หกสิบเจ็ด เนี่ยจะคู่ขนานเลยนะกับถนนสิรินธรขาเข้าเนี่ยแหละ
อืม ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือซอยนี้เนี่ยจะมีจุดที่เชื่อมกับถนนสิรินธรเนี่ยหลายจุดเลย
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าตำแหน่งที่ตั้งโครงการเนี่ยมีความสะดวกสบายในการเดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองมากเลย เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือใกล้กับสถานีรถไฟชานเมืองสายสีแดง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นสถานีบางบำรุนะเรื่องที่สองก็คือจะใกล้กับ
อืม
ด่านขึ้นลงทางด่วนศรีรัชกาญจนาภิเษก
โอ้ ดีจัง
ด่านถนนสิรินธร
ค่ะ
พอลงจากด่านมาแล้วมาถึงโครงการเนี่ยใช้เวลาเพียงห้านาทีเท่านั้น
โอ้สะดวก
และสุดท้ายเนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่วิ่งจากบางซื่อมาตามถนนจรัญสนิทวงศ์ไปท่าพระ เฟสนี้เนี่ยจะวิ่งผ่านถนนสิรินธรเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ตรงถนนสิรินธรตัดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ชื่อว่า สถานีสิรินธร
อืม
จากสถานีสิรินธรเนี่ยมาถึงโครงการเนี่ยมีระยะทางเพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตอันไม่ไกลเนี้ย
อืม
ก็จะสะดวกมากในการที่จะใช้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ยเชื่อมต่อเข้าเมืองได้ด้วย นอกจากจะใช้ทางด่วนในการเดินทางเข้าเมืองแล้วนะ
โอ้ อย่างเมื่อกี้พี่เมธพูดมาแล้วว่ามีทางเลือกเยอะแยะมากมายแต่ว่าถ้าหากจะมาโครงการนี้จริงๆพี่เมธแนะนำว่าทางไหนน่าจะสะดวกที่สุด
จริงๆ ถ้าจากในเมืองเนี่ยก็เริ่มต้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วกัน ก็วิ่งตามถนนราชวิถีมาเลย วิ่งตรงมาตลอด
ค่ะ
ก็ถนนราชวิถีเนี่ยจะวิ่งมาจนถึงสะพานสังฮี แล้วพอเราข้ามสะพานสังฮีมาปั๊บเนี่ยมันก็เข้าสู่ถนนสิรินธรแล้ว
ค่ะ
เราก็วิ่งถนนสิรินธรเนี่ยซ้ายมือเราจะผ่านตั้งฮั่วเส็งไป
ค่ะ
แล้วจากนั้นเราจะผ่านโรงพยาบาลตาหูคอจมูก
อืม
พอผ่านไปปั๊บเนี่ยเราก็ไปกลับรถใต้สะพานที่เป็นสะพานยกระดับ ซึ่งจะเป็นสะพานยกระดับจากถนนสิรินธรข้ามไปถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีเราก็ไปกลับรถใต้สะพานพอกลับมาปั๊บเนี่ยก็วิ่งเลยจากจุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัตน์กาญจนาภิเษกมานิดเดียวเนี่ยก็จะถึงออฟฟิศเมทที่แนนบอกแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลี้ยวเข้าซอยมาแล้วก็เลี้ยวขวามานิดเดียวก็จะถึงโครงการแล้วสะดวกมาก
ค่ะ คราวนี้มาพูดเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยกันบ้างดีกว่านะคะอย่างที่นี่เนี่ยจริงๆก็มีห้างให้เลือกเหมือนกันนะคะอย่างที่เมื่อกี้เราบอกอยู่แล้วว่าใกล้ที่สุดตรงนี้ตรงถนนสิรินธรก็คือตั้งฮั่วเส็งอันนี้ก็ช็อปกันได้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ถ้าไปยังโซนปิ่นเกล้าก็จะมีเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามีเมเจอร์แล้วก็มีโลตัสด้วยตรงนั้นก็มีตรงใกล้ๆนี้ก็มี
ซึ่งก็เรียกว่าตรงนั้นเป็นศูนย์รวมความเจริญของย่านนี้เลยแล้วก็จากถนนสิรินธรเนี่ยไปถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีเนี่ยสะดวกมาก
ใช่ ใช่แล้ว
ทีนี้มาดูในแง่ของโรงเรียนโรงพยาบาลกันบ้าง
ได้ค่ะ
โรงเรียนเนี่ยเอาใกล้ๆเลยก็คือว่าถ้าเป็นฝั่งเนี้ยก่อนก่อนที่จะข้ามสะพานซังฮีไปเนี่ยก็ขวามือเนี่ยจะมีโรงเรียนเคมะ ซึ่งเป็นโรงเรียนดังในย่านนี้แหละทุกคนรู้จัก
อืมโอ้โหดังมาก
พอข้ามสะพานซังฮีไปฝั่งนู้นเนี่ยเจออีกหลายโรงเรียนเลยเริ่มจากโรงเรียนเซนคาเบียน
ค่ะ
อันนี้ดังที่สุดแล้วในย่านนี้
อืม
โรงเรียนเซนฟัง
ค่ะ
เป็นผู้หญิงล้วนเซนฟัง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเราวิ่งตามถนนสามเสนขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะมีโรงเรียนราชินีบนนะส่วนมหาวิทยาลัยนี่ก็ใกล้ๆกันเลยอยู่ด้านนี้เหมือนกันก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต
ค่ะ
แล้วก็มีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
ค่ะ
อันนี้อยู่ใกล้ๆติดกันเลย
ค่ะ
ส่วนโรงพยาบาลเนี่ยก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามของเราก็จะมีห้างตั้งฮั่วเส็งใช่ไหมถัดมานิดเดียวเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลตาหูคอจมูกนะหรือว่าถ้าเราจะข้ามสะพานซังฮีเข้าไปทางฝั่งของกรุงเทพมหานครเนี่ยใกล้เลยติดติดกับเชิงสะพานซังฮีเลยก็คือโรงพยาบาลวชิระ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าจะเราไม่ข้ามสะพานไปเราจะวิ่งไปตามถนนจรัญสนิทวงศ์ก็จะมีโรงพยาบาลยันฮี
อืมนี่แหละค่ะบอกเลยนะคะว่า
อืม
location ที่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะแต่ว่าสำหรับช่วงหน้าก็ห้ามพลาดเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูแนวคิดนะคะในการพัฒนาโครงการแล้วก็เรื่องของ Facility ที่จัดเตรียมให้ลูกบ้านแบบจัดเต็มมากๆเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพักกันช่วงหน้าติดตามกันต่อกับช่วงของ Project Review ค่ะ
โปรเจกต์รีวิวสนับสนุนโดย ชวนชื่นแกรนด์เอกชัยบางบอน บ้านเดี่ยวพร้อมคลับเฮาส์เริ่ม ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท โทร หนึ่งหกสองสอง
เข้าสู่ช่วงของ Project Review นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่านะคะ กับโครงการคุรุธานี ไพรเวซี่ บางพลัดจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ สำหรับโครงการนี้คุณผู้ชมคะเขาเป็นคอนโดมิเนียมแบบ Low Rise สูง แปด ชั้น หนึ่ง อาคารนะคะ ซึ่งมีจำนวนยูนิตทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า ยูนิตด้วยกันนะคะ แล้วก็ลงบนพื้นที่นะคะประมาณ หนึ่ง ไร่กว่าๆค่ะ โครงการนี้นะคะพัฒนาโดยบริษัทเศรษฐวุฒิบ้านและคอนโดจำกัดค่ะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูข้างในโครงการเนี่ยเรามาพูดถึงแนวคิดการพัฒนาโครงการกันนิดหนึ่งแล้วกันครับคุณผู้ชมครับสำหรับที่นี่เนี่ยแนวคิดหลักในการพัฒนาของเขาเลยก็อย่างที่น้องแนนบอกไปตั้งแต่ต้นรายการเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาเน้นการให้ของที่มากกว่าเกินกว่ามาตรฐานคอนโดแปดชั้นในย่านนี้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเขาเลยพัฒนาภายใต้แนวคิดที่เรียกว่าชีวิตขั้นกว่าติดเมืองก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ให้ผู้ที่อยู่อาศัยได้ได้มีชีวิตขั้นกว่าเหนือกว่ามาตรฐานของการอยู่คอนโดแปดชั้นทั่วไปในย่านนี้
ค่ะ
ส่วนสไตล์การออกแบบนะครับคุณผู้ชมเขาจะใช้คอนเซปต์ที่เป็น
ค่ะ
modern tropical ก็คือจะเน้นความเป็น
อืม
modern แต่ว่ายังมีสีสันของความเป็น tropical ปนอยู่ด้วย
ค่ะ
รูปลักษณ์ของอาคารเนี่ยสีสันก็คงจะเน้นเป็นโทนเฉดสีเทาแต่ว่าเขาจะเติมเต็มความสวยงามแล้วก็ให้มี mood tone ของความน่าสนใจเพิ่มขึ้นด้วยพื้นที่บางส่วนของอาคารเนี่ยใช้สีเป็นสีแดงเลือดนกเพื่อจะให้เมื่อมองเข้ามาเนี่ยจะไม่ทึมเกินไป
ค่ะ ใช
แล้วก็จะมี
่
character ของความที่เรียกว่าสดใสเพิ่มขึ้น
คราวนี้พูดในเรื่องของการจัดสรรพื้นที่โครงการหน่อยดีกว่า เพราะอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นเลยว่าที่นี่เด่นเพราะว่ามีที่จอดรถถึง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
ในส่วนของการจัดสรรพื้นที่อาคารเนี่ยที่นี่เขาจะมีชั้นใต้ดินด้วยซึ่งแน่นอนว่าผู้บริโภคย่อมต้องได้ประโยชน์จากการพัฒนาแน่นอนเพราะว่าการทำชั้นใต้ดินเนี่ยก็ทำให้คอสการก่อสร้างสูงขึ้นด้วย
ถูกต้อง
เขามีหนึ่ง หนึ่งชั้นเป็นชั้นใต้ดินแล้วก็ชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ยเป็นสามชั้นเนี่ยเป็นพื้นที่จอดรถ
ค่ะว้าว
เพราะนั้นก็เลยทำให้ที่เนี่ยมีที่จอดรถได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าหนึ่งห้องได้หนึ่งคันเลยแล้วก็ถ้าเป็นห้องขนาดไซส์ใหญ่เป็นสองถึงสามห้องนอนเนี่ยก็จะมีพื้นที่จอดรถแบบ
อืม ค่ะ
fix เลยนะก็คือว่าให้โฉนดเลยก็คือเรียกว่าผู้ที่อยู่เนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเข้ามาแล้วจะต้องเปลี่ยนไปจอดพื้นที่อื่นที่ว่างอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเป็น
โอ้
fix เนี่ยก็หมายความว่ามาเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เป็นของเราเลยเพราะเราเรามีโฉนดในส่วนของชั้นสามเนี่ยก็เป็น Facility เกือบจะทั้งหมดจะมีห้องพักบางส่วนเพราะฉะนั้นชั้นสี่ถึงชั้นแปดเนี่ยอีกห้าชั้นเนี่ยจะเป็นห้องพักทั้งหมด เหนือชั้นแปดขึ้นไปจากชั้นดาดฟ้าเนี่ยก็จะมีพื้นที่สีเขียวเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยแนวคิดในการพัฒนาแบบนี้ก็เลยทำให้ที่นี่เนี่ยมีพื้นที่เปิดโล่งเนี่ยมากกว่าคอนโดทั่วไปเพราะว่ามีถึง
ใช่
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ถูกต้อง
พื้นที่พักอาศัยมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองซึ่งกลับกันเลยเพราะว่าที่อื่นเนี่ยจะมีพื้นที่พักอาศัย
อืม
หกสิบ และจะมีพื้นที่ส่วนกลาง สี่สิบเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อที่เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆอืม
ใช่ ทั้งนี้ทั้งนั้นแนนก็ยังงงอยู่เพราะว่าเนี่ยมันคืออาคาร low rise แปด ชั้นใช่ไหมคะ แล้วเป็นอาคารเดียวด้วย ซึ่งปกติเนี่ย ปกติที่เราเคยไปรีวิวกันขนาดแบบ สอง อาคาร สาม อาคารเนี่ย ยังไม่มีส่วนกลางให้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสำหรับในส่วนของพื้นที่ชั้นสามเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ที่คุณผู้ชมเห็นค่ะด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ
อืม
ซึ่งก็ดีไซน์มาให้เป็นสระว่ายน้ำแบบ indoor ด้วย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยแนนว่าดีเลยนะ มันตอบโจทย์กับการใช้งานของคนรุ่นใหม่ที่บางทีอยากออกกำลังกาย แต่ว่าโอ้โหแดดข้างนอกมันไม่ไหว เจอฝนยิ่งช่วงนี้หน้าฝนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถ้าอยู่ใน indoor เนี่ยก็คือว่ายได้ตลอดเวลา แล้วก็เยื้องมาตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งเล่น take view รับลมอะไรว่ากันไป แล้วก็ถัดไป
ซึ่งกว้างมากนะพื้นที่ตรงเนี้ย
กว้างมากจะทำเป็น playground สำหรับน้องๆ เอาไว้วิ่งเล่นตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ fitness room ซึ่งก็ให้ห้องแบบไซส์ใหญ่เลย อุปกรณ์เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์แบบสมัยใหม่เลยนะ ให้เป็นแบบว่าไซส์มาตรฐานเหมือนกับฟิตเนสระดับแพงเลยนะคะ ให้ในนี้ แล้วก็นอกเหนือจากส่วนของพื้นที่ฟิตเนสเองเนี่ย ถัดไปด้านข้างด้านข้างห้องตรงนี้ ก็จะมีในส่วนของซาวน่าให้ด้วย คือพยายามจะจัดให้ activity ทุกอย่างเนี่ยมีครบ ไม่แพ้กับคอนโดแบบ High Rise เลย และยังไม่หมดเท่านี้ในส่วนของชั้นบน ก็อย่างที่เราบอกไป พี่เมย์ก็บอกไปแล้วด้วยนะคะ ว่าก็จะมีในส่วนของพื้นที่ดาดฟ้า ซึ่งสามารถที่จะเอาไว้ take view รับลมเย็นๆในช่วง
อือฮึ
เย็นๆหลังเลิกงานแบบนี้ได้เหมือนกัน
ทีนี้เนี่ยมาดูในแง่ของการดูแลรักษาความปลอดภัย
ค่ะ
ก็เริ่มจากที่โครงการมีเจ้าหน้าที่รปภคอยดูแลความสงบเรียบร้อยทั้งภายในและภายนอก
อืม ค่ะ
ยิ่งกว่านั้นเนี่ยในส่วนของกล้อง ซี ซี ที วี นั่นแนนก็คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่เนี่ยเขาจัดเต็มจริง เพราะว่าเขาให้ถึง สามสิบสอง ตัวเลย
อืม
ขณะที่ห้องพักเนี่ยมีอยู่เพียงแค่
โห
แปดสิบ กว่าห้องถูกไหมเพราะฉะนั้นถือว่าให้เยอะนะ
โห
สัดส่วนผู้อยู่อาศัยเนี่ยเยอะมากเลย
อืม
กล้องมีถึง
อืม
สามสิบสอง ตัว ส่วนการควบคุมการเข้าออกเนี่ยก็แน่นอนสำหรับคอนโดเมืองเขาก็จะใช้
ค่ะ
คีย์การ์ด Access สำหรับการควบคุม
ว้า ว สุดยอดมากๆนะคะ บอกเลยว่าเหนือระดับจริงๆนะคะ แต่ว่าสำหรับในช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดชมห้องตัวอย่างกันแล้วนะคะ ที่เราบอกว่าให้ทุกอย่างเนี่ยที่มากกว่าในส่วนของห้องพักจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่ง ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับช่วงของ Product Review ค่ะ
Product Review สนับสนุนโดย นิตยสาร Home Buyer Guide Smart Buyer by Guru
มาเลยค่ะ โอ้โห ห้องเบ้อเร่อเลย
ห้องใหญ่ไหม
ใหญ่โตมากค่ะ มาแล้วนะคะกับช่วงที่ สาม กับช่วงของ Product Review นั่นเองนะคะ ตอนนี้เข้ามาชมห้องตัวอย่างนะคะของโครงการคุรุธานี ไพรเวซี่ บางพลัดจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับห้องที่นี่นะคะอย่างที่พี่เมธบอกแล้วว่าเขาให้แบบใหญ่เต็มเหนือกว่าทุกๆโครงการนะคะในย่านนี้เลยนะคะ ก็ให้ข้อมูลคุณผู้ชมก่อนว่าสำหรับโครงการนี้จริงๆแล้วมีห้องให้เลือกเนี่ยถึง สาม type หลักๆด้วยกัน type แรกก็คือ หนึ่ง ห้องนอนหรือว่า one bed นะคะ ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ สามสิบเก้า ไปจนถึง ห้าสิบหก ตารางเมตรนะคะ ขยับขึ้นมาค่ะจะเป็น สอง ห้องนอนหรือว่า two bed นั่นเองนะคะ two bed นี่ก็จะมีไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ ตั้งแต่ หกสิบสอง ไปจนถึง แปดสิบเก้า ตารางเมตรเลย นอกจากนี้ยังมีพิเศษ คือเรียกว่ามาอยู่กันเป็นครอบครัวแบบแทนบ้านได้เลยนะคะ เป็นแบบ สาม ห้องนอนหรือว่า three bed นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีขนาดเนี่ยใหญ่ตั้งแต่ ห หนึ่งร้อยเจ็ด ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลย ซึ่งถ้าเทียบกับทาวน์โฮมเนี่ยก็คือได้ทาวน์โฮมสองชั้นหนึ่งหลังเลยนะ
อืม ใช่
โอ้ใหญ่โตมาก
ซึ่งต้องย้ำกับคุณผู้ชมว่าสำหรับ สอง ห้องนอนกับ สาม ห้องนอนเนี่ยเขาก็จะให้ที่จอดรถแบบ fix ด้วย
อืมเยี่ยมเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่มีที่จอดรถ
ใช่แล้ว
นะแล้วก็เขาให้ถึง สอง คันเลย
ค่ะ
สำหรับ สอง ห้องนอน สาม ห้องนอน
อืม
ทีนี้สำหรับห้องนี้เนี่ยที่เราพาคุณผู้ชมมารีวิวเนี่ยเป็นห้องหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแต่ว่าไซส์ของเขาเนี่ยคือไซส์ใหญ่มากคือ
ค่ะ
สี่สิบจุดแปดสอง ตารางเมตร เพราะฉะนั้นห้องนี้เนี่ยด้วยความใหญ่ของเขาเนี่ยทำให้ทุกฟังก์ชันเนี่ยอิ่มเลย
อืม
เริ่มจากพื้นที่เราเข้ามาเนี่ยพื้นที่แรกเลยก็คือเป็นพื้นที่ของส่วนของครัว
อืม
ส่วนด้านนู้นต้องเรียกว่าด้านนู้นเลยนะแนนเพราะว่าค่อนข้างกว้าง
โอ้โห กว้างมาก
ด้านนู้นก็จะมีส่วนของรับประทานอาหาร
ใช่ค่ะ
ในส่วนของรับประทานอาหารเนี่ยต้องบอกว่าสามารถจะเป็นสี่ที่นั่งได้สบายๆเลยนะเพราะว่าพื้น่ที่ใหญ่มาก
อืม ใช ถูกต้อง แล้วอย่างหนึ่งที่แนนแอบชอบก็คือว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดแม้แต่พื้นต่างๆ วัสดุต่างๆเนี่ย คือให้ของดีหมดเลย
อืมใช่
จะสังเกตเห็นว่าอ่ะพอเป็นในส่วนของครัวเนี่ย ก็จะใช้พื้นที่เป็นพื้นกระเบื้อง
เบื้องเพราะว่าส่วนนี้จะมีส่วนเปียก
อันนี้ก็กระเบื้องดี ใช่ แล้วก็มีเป็นแบบแยกออกมานะคะ เป็นส่วนของไม้ ซึ่งไม้นี่ก็เห็นพี่เมฆบอกว่าเป็นของดีเหมือนกันด้วย
อืม ใช่ คือตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องเรียกว่าเป็นไวนิลชนิดพิเศษ
อืม
มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ คือจริงๆ สมัยก่อนเราจะเห็นเป็นกระเบื้องยางใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยสเปควัสดุมันจะดีกว่ากระเบื้องยางเยอะ
ค่ะ
ข้อดีก็คือหนึ่งเขามีลุคเหมือนกับพื้นไม้เลยสีสัน
ไม้จริงเลย
ฟีเจอร์ต่างๆ texture ของเขาเนี่ยเหมือนไม้เลย
ค่ะ อืม
แต่ว่าเขาจะทนน้ำเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาไม่ใช่ไม้ไงเขาจะทนน้ำ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
แล้วก็ทนการขีดข่วนได้ดีกว่าพื้นลามิเนตที่เรามักเจอกัน
ค่ะ
ทีนี้ถัดจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยต่อเนื่องไปก็จะเป็นพื้นที่ของนั่งเล่นพักผ่อน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความกว้างใหญ่ของพื้นที่เนื่องจากห้องเขาใหญ่ใช่ไหมจริงๆแล้วสำหรับบางคนที่ต้องการเป็นส่วนตัวเนี่ยสามารถจะกั้นตรงนี้ได้เลยนะใช้
อืม ถูก
ก็จะได้พื้นที่ตรงนี้เป็นส่วนตัว แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของรับประทานอาหารกับครัวได้อย่างเป็นสัดส่วนขึ้นด้วย
ค่ะ คือเอาจริงๆว่าถ้าบางคนอยากจะเพิ่มฟังก์ชันห้องให้กลายเป็นสองห้องนอนเนี่ย ต่อเพิ่มอีกนิดนึงก็ทำได้แล้วเหมือนกันนะเนี่ยกั้นตรงนี้ก็เป็นห้องนอนได้อีกห้องหนึ่ง
อืมใช่ ใช้พื้นที่ตรงนี้ถูกไหม โอเค
เลยนะคะ
งั้นไปดู Master Bedroom แนน
ค่ะ ได้เลย
ต้องย้ำกับคุณผู้ชมนะว่าเป็น Master Bedroom ของ
โอ้โห คอนโด
คอนโด
แล้วเป็นคอนโดไซส์ one bed ด้วย เป็นไซส์เริ่มต้นของเขาเองนะคะสี่สิบ
อ่า
ตารางเมตร สี่สิบ นิดๆเท่านั้นเอง
สี่สิบจุดแปดสอง ตารางเมตร
โอ้โหใหญ่มากนะคะก็นี่เลย
ก็ด้วยความใหญ่ของห้องไซส์นี้เนี่ยก็เลยทำให้นอกจากจะมีส่วนของที่เป็นข้างหลังเราเนี่ยคือเป็นส่วนของเตียงนอน
ค่ะ อืม
นะ ก็มีพื้นที่กว้างขวาง ส่วนด้านหน้าที่เราเข้ามาจากทางด้านของส่วนของนั่งเล่นเข้ามาเนี่ยก็จะเจอส่วนที่เป็นพื้นที่แบบ walk-in closet แล้วก็ต่อเนื่องไปส่วนของห้องน้ำในตัวเลย
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าฟังก์ชันเนี่ยครบประโยชน์ใช้สอยแบบห้องนอน
ค่ะ
master ของทาวน์โฮมดีๆเลยแหละ
แหมบอกเลยนะคะว่าเห็นจากฟังก์ชันภายในของแต่ละห้องแล้วเนี่ย โอ้โห ตื่นเต้นมาก เพราะว่าที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยเราไม่ได้เลือกแบบว่าห้องใหญ่มาให้คุณผู้ชมยั่วน้ำลายนะ เพราะว่าเริ่มต้นของเขาเนี่ยไซส์อยู่ที่ สามสิบเก้า ตารางเมตรแล้ว แล้วอันเนี้ยคือ สี่สิบจุดแปด เท่านั้นเองก็คือใหญ่กว่าเนี่ยแค่ประมาณ หนึ่ง ตารางเมตรนิดๆเองนะคะ ยังได้ฟังก์ชันที่เต็มแล้วก็อิ่มขนาดนี้ ซึ่งหากคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้ว เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะทราบราคากันแล้ว บอกคุณผู้ชมก่อนนิดนึงนะคะว่าสำหรับโครงการวันนี้ของเราคุรุธานี ไพรเวซี่ บางพลัดจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเจ็ด นะคะ เขาขายคุณผู้ชมเนี่ยเป็นแบบ fully furnished ด้วยนะคะ ก็คือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดนี้เนี่ยเขาให้หมดเลย แล้วเป็นของดีด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากวัสดุที่พี่เมธแนะนำไปในส่วนของพื้นลามิเนตในส่วนของกระเบื้องแล้วเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเนี่ยก็เป็นเฟอร์นิเจอร์จาก Modern Form ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีของแถมส่วนอื่นๆให้ด้วยนะคะ ที่เรียกว่าให้ครบแล้วก็ให้มากกว่าคอนโดที่เป็น fully furnished ทั่วไป ในส่วนของผ้าม่านรางคู่ อันนี้ให้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนของเครื่องปรับอากาศอันนี้ก็ต้องให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของฉากกั้นห้องน้ำแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น ซึ่งปกติส่วนใหญ่โครงการอื่นๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยให้กัน อันนี้ก็ให้รวมไปด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นคุณผู้ชมคะอยู่ที่ สองล้านสองแสนบาทเท่านั้นเอง แต่ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าโครงการเขาเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นราคาแบบปิดโครงการ เพราะว่าเหลืออยู่อีกไม่เยอะแล้ว
อืม
ค่ะ
สำหรับที่นี่เนี่ยจุดเด่นมากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางที่เขาให้ไว้ คือพื้นที่ส่วนกลางปกติคอนโดทั่วไปก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางอยู่
ค่ะ
สี่สิบ พื้นที่พักอาศัยอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่เนี่ยกลับกัน
ค่ะ
พื้นที่ส่วนกลาง
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่พักอาศัยแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่จอดรถให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้สามชั้นเลย ชั้นใต้ดินหนึ่งชั้น ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง เป็นพื้นที่จอดรถ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่สองเรื่องนี้นี่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคาขายที่ขายอยู่แค่
ค่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางเมตรแล้ว แต่ว่ายังไม่แค่นั้น
ค่ะ
เพราะว่าเขาขายห้องแบบ fully furnished ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วสเปควัสดุที่เราเห็นเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลย ก็คือให้ของเกรดดีอะถือว่าเป็นคอนโดที่เราเห็นกัน คอนโดระดับราคา เก้าหมื่น ถึงแสนบาทต่อตารางเมตรก็เป็นวัสดุแบบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามาก
ใช่ค่ะ อืม
นี่ในเรื่องของตัวโปรเจกต์ในเรื่องของตัวสเปควัสดุในเรื่องของพื้นที่ส่วนกลาง Facility ที่ให้
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของทำเลที่ตั้งเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในย่านของบางพลัดก็คือจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเจ็ด อยู่ในซอยก็ตามเนี่ยก็มีความสะดวกในการที่จะใช้ถนนสิรินธรเข้าออกเมือง แล้วก็ยังใกล้กับสถานี รถไฟชานเมืองสีแดง ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัชกาญจนาภิเษกจุดขึ้นลงทางด่วนตรงถนนสิรินธรแล้วอนาคตก็จะใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีถนนสิรินธรด้วย ถือว่าเป็นทำเลที่โดดเด่นสำหรับการอยู่เป็นคอนโดเมืองอีกทำเลหนึ่งทีเดียว อืม
อืมนะคะเพราะฉะนั้นหากว่าคุณผู้ชมคนไหนสนใจนะคะลองแวะมาชมที่โครงการได้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยเขาเป็นโครงการสร้างเสร็จก่อนขายได้เห็นของจริงก่อนตัดสินใจเลยแต่ว่าต้องรีบกันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นปิดโครงการแล้วก็จะเหลือไม่เยอะแล้วด้วยนะคะยังไงแวะมาได้ที่โครงการเลยค่ะส่วนวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพี่เมธค่ะ
อืม ครับผมอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมพบกับเราสองคนได้ทาง Home Buyer Guide ที วี สถานีเพื่อคนซื้อบ้านและคอนโด
นอกจากนี้นะคะยังสามารถติดตามพวกเราได้ทาง Facebook ด้วยนะคะเข้าไปที่ home dot co dot th นะคะแล้วก็สามารถดูไลฟ์สดๆได้เลยพร้อมกับสอบถามทุกข้อสงสัยได้นะคะเราจะไลฟ์กันเป็นประจำนะคะทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงครึ่งนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ